สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาถึงต้นผึ้งต้นที่สองแล้วนะครับผม กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาบ่ายโมงกว่าเลยนะครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม ดูครับ
ได้แค่ตอกไฟบ่
ไม่รู้วันนี้จะได้แต่แค่ตอกทอยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม
นี่ บางมุดทรงเปิดแผนที่ที่ เขามาเลยเดี๋ยวทรงในแชท
โอ้ สูงเสียดฟ้าตัวเขาเรียกอะ ตอนนี้ตั้งแต่เดินมานะครับผมเดินตามคลองมา ต้นผึ้งเจอ3 ต้นแล้วนะครับผม
ในน้ำ กัดอยู่ใส่
ยังไง
ข้างล่างบ่
อีกต้นหนึ่งก็ประมาณ50กว่าลังนะครับผม
น้องน้ำ
แต่ว่าอยู
มันก็เป็นบวกคือจังไงเห็นนั่นน่ะ
่ถัดขึ้นไปข้างบนนี้นะครับผม
ลองยัง
มันเป็นคลองแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นที่2นะครับผม ต้นแรกอยู่ข้างล่างไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วครับ นี่ต้นที่2 แล้วก็ต้นที่ 3อยู่ข้างบนนะครับผม
ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลัง
ไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมว่าสงสัยคงได้แค่ตอกทอยก่อนแล้วครับผม
ไปแจ้งเขาอยู่ไหนวะ
ขอตอกทอยก่อนนะครับผม
ฮะ จะสูบอยู่ไหนล่ะ
ไปกินจะสูงเลย
ไปสูบ ครับ
ถ้ากัด
พานเก่งไปโดนทากกัดไปแล้วครับผม แต่ละคนเขาพากันใช้ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับกับถุงเท้าด้วยครับ พานเก่งไม่ใส่นะครับผม
เท่
ของแท้ ทีเด็ดอีกแล้ว วันนี้ดูแล้วน่าจะได้ตอกลูกทอยไว้เฉยนะครับผม
โอ้เสียงมันไม่ค่อยกันเด้
กว่าจะตอกลูกทอยถึงนะครับผม
เดี๋ยวยินดอกหลาย
ตอนนี้พานัทก็ตอกเลยครึ่งต้นแล้วนะครับผม จะถึงแล้วนะครับผม อีกไม่กี่ลูกนะครับผม ครับรังผึ้ง ฝั่งนี้ก็มี เยอะอยู่นะครับผม แต่ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่รู้วันนี้จะได้ตัดหรือเปล่านะครับผม รอติดตามครับผม ต้นนี้ ใช้ลูกทอยไป50กว่าลูกแล้วนะครับผมค่อยถึงนะครับผม รังผึ้งก็เหมือนจะดูแก่หมดแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้หัวน้ำจะมีหรือเปล่านะครับผม แต่มองเห็นขาวๆน่าจะมีอยู่นะครับ รังแรกหัวน้ำปิดตาสวยนะครับผม โอ้หัวน้ำปิดตาสวยเลยนะครับผม มองไปขาวเลยนะครับ สีอากาศครึ้มนะครับผม ต้นนี้ก็มีอยู่21รังนะครับผม อากาศครึ้มนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมย้อนแสงด้วยนะครับ หัวแรกพานักตัดเสร็จแล้วนะครับผม ดูครับดูหัวน้ำนะครับผม ทีนี้พานักก็จะใส่ถุงหย่อนลงไปนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม จะตัดเอาแต่หัวน้ำนะครับหลังไม่เอานะครับผม ทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยลงมาแบบนี้นะครับผม ตอนนี้พานักก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผมลังหนึ่ง ทีนี้พานักก็จะขอย้ายลังมาลังนี้นะครับผม พอพานักขึ้นไปลังใหญ่มากนะครับผมไอ้ลังนี้ตัวอ่อนน่าจะล้างหมดแล้วนะครับเหลือแต่หัวน้ำหวานนะครับผม เป็นได้ผ้านัดหัวน้ำ ปิดตาสวยงามนะครับผม ปิดตาสวยงามอีกแล้วนะครับผม นัด ยกโป้นะยกโป้นะ ยกโป้ใกล้ๆหัวน้ำนะ นี่ทีเด็ดนะครับผม ถ้าไม่เอานี่เสียดายเลยนะครับผม หัวน้ำมีแต่หัวใหญ่ๆปิดตาด้วยนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมผมก็ว่า คุ้มนะครับผม เราใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับผมกว่าจะมาถึงต้นผึ้งนะครับ มาถึงกว่าจะตอกถ้อยตอกอะไรเสร็จนะครับผม นี้เราใช้ถุงเบอร์20 คูณ 30เลยนะครับผม เอาแม่ผึ่งออกจากถุงก่อนเด้อนัด โอ้โห ถุง20 คูณ 30สวมไม่ได้เลยนะครับผม หัวน้ำใหญ่จริงๆนะครับผม ไอ้รังไหนที่ว่า ตัวอ่อนไม่มีแล้วจะให้พานัดตัดลงเลยนะครับผม เพราะว่าอยู่ข้างล่างเราขึ้นมามีอีกต้นผึ้งอีกต้นหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณ5รังแล้วนะครับผม แต่ขึ้นมาเอาต้นนี้ก่อนนะครับผม พานัดก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผม ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้ ทีนี้พานัทก็จะขยับมารังนี้นะครับผม รังนี้พานัทบอกทีเด็ดเลยนะครับผม พานัทก็ไต่มาเรื่อยๆก็เอา safety เกาะมาเรื่อยๆนะครับผม ถ้าไม่เกาะ safety ไว้นี่อันตรายนะครับผม ไอ้รังใหญ่ที่อยู่ตรงใกล้ๆพานัท น่าจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากิ่งเล็กเกินนะครับ พานัทก็จะขยับขึ้นไปเอารังข้างบนนะครับผม โอ้โหหัวน้ำปิดตาทั้งคู่นะครับผม แต่สวยๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าพานัทจะเอารังไหนก่อนนะครับผม มีแต่หัวน้ำปิดตาสวยๆนะครับผม โอ้ยอากาศก็ครึ้มนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับครึ้มเฉยๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ฮะ พานัดกระฉีกลังลงเลยนะครับผม ก็หัวน้ำก็ พานัดก็ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม แต่มองข้างล่างก็ว่าใหญ่อยู่นะครับ คบไฟโดนถุงนะครับผม ถุงรั่วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะครับผม อยู่ไกลมากนะครับผม โอ้
ลงจากต้นไปซื้อให้เนาะ
กว่าจะได้แต่ละลังนี่ ไม่ธรรมดานะครับผม 350 บาทก็อย่าต่อผมด้วยนะครับ โอ้เหนื่อยแล้วครับผม